สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกผีเสื้อราตรีนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละสามสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วให้พับลงไปค่ะ วางลงไปเลยนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ มาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้ว ให้จับปลายริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ สอดออกมาแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ กลีบดอกแรกได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สองคือสีเหลืองเอาสีขาวนี้หลบมา จับปลายริบบิ้นขึ้นไป วนปลายริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ให้พับปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลม แล้วดึงขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ให้เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไป วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ตรงกลางนะคะให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางวงกลมค่ะ แล้วเราดึงขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา พลิกกลับด้าน ริบบิ้นเส้นริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ทั้งสี่มุมค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ